เพื่อนๆสามารถสนับสนุนเราได้ง่ายๆ โดยการกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์นะครับ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ที่ให้การสนับสนุนด้วยการ donate นั้นก็ขอขอบพระคุณไว้ณตรงนี้ด้วย
ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็เห็นว่ามีคนทักมาว่าผมสนใจทำตัวละครที่มีบุคลิกคล้ายกันบ้างหรือเปล่า อันที่จริงก็เคยทำไว้บ้างแล้วนะใน Shorts นะ แต่ก็จำไม่ได้ว่า EP ไหนเหมือนกัน แน่นอนว่าไอ้ข้อมูลนั้นอ่ะไม่ได้เก็บไว้ มันก็เลยต้องทำใหม่อีกแล้ว ซึ่งตัวละครที่จะพูดถึงกันในครั้งนี้ก็คือ เรื่องของสาวๆที่มีอะไรบางอย่างที่เหมือนกัน ซึ่งในรอบแรกเนี้ยจะเอานิสัยในการทำงานที่เหมือนกันก่อน ก็ให้เป็นตัวเปิดศักราชก็แล้วกันนะ ข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่รวบรวมมาจากเนื้อหาหลัก โดยจะเน้นที่เป็น Official เป็นหลัก อันไหนที่เป็นโดจินหรือ fan art จะไม่ได้รวมอยู่ในนี้ อย่างไรก็ตามหากขาดคู่ไหนไปก็สามารถแนะนำที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ โอเคสำหรับสาวๆที่มีลักษณะคล้ายกัน หรือมีสไตล์การทำงานที่คล้ายๆกันก็จะมีดังนี้ก็คือ คู่แรก อิเกคุระมารินะกับโคโนเอะมินะ คู่นี้จัดว่าเป็นคู่ที่มีลักษณะหน้างานที่คล้ายๆกันก็คือคุ้มครองท่านผู้นำเหมือนกัน เป็นอลุไทยเช่นเดียวกันและยังเป็นผู้ที่เก่งกาจด้านการต่อสู้เหมือนกันแถมยังมีฝีมือในการบริหารที่อเนกอนาถพอๆกันด้วย และนั่นก็ทำให้พวกเธอทั้งสองมีสิ่งหนึ่งที่น่าจะบอกได้อย่างชัดเจนก็คือทำงานได้ห่วยแตกพอๆกัน ซึ่งหากให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพก็คือ เมื่อคุณสั่งข้าวมันไก่กับพวกเธออาจจะได้กินก๋วยเตี๋ยวไก่ก็ได้ สิ่งที่แตกต่างกันอย่างมากระหว่างสองคนนี้ก็คือมินะนั้นมีความจงรักภักดีแบบบริสุทธิ์ ซึ่งจะแตกต่างจากมารินะที่เอาหัวตัวเองเป็นที่ตั้ง คือถ้าเธอรู้สึกว่าตัวเองกำลังจะซวย เธอก็พร้อมที่จะหักหลังในทันที ซึ่งเรื่องการชิ่งหนีความพิโรธของท่านผู้นำนั้นดูเหมือนว่ามารินะจะไม่แพ้ใคร แม้ว่าเจ้าตัวจะไม่เคยรอดจากการลงโทษก็เถอะนะ คู่ที่2 นัตสึเมะอิโรฮะกับริวเงคิซากิ อันที่จริงมีหลายๆคนเรียกคิซากิว่าฮินะเวอร์ชันเยาวราช แต่แท้จริงแล้วนิสัยบางอย่างของคิซากินั้นไม่เหมือนฮินะ แต่กลับมีความคล้ายกับอิโรฮะจังมากกว่า กล่าวก็คือเธอมีสไตล์การทำงานที่เรียบร้อยและรวดเร็ว ตัดขั้นตอนที่เวิร์นเวอร์ให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ และเจ้าตัวก็ไม่ได้มีลักษณะบ้างานเหมือนฮินะจังด้วย และทั้งสองคนก็ยังมีคติประจำใจในการทำงานที่คล้ายๆกันด้วย โดยอิโรฮะจังจะใช้คติในการทำงานก็คือ อีฉันจะไม่ทำงานรอบสองค่ะ ส่วนคิซากิจังนั้นเธอมีคติในการทำงานก็คือทำมันให้ดีไปเลย จะได้ไม่ต้องมาแก้งานภายหลัง ซึ่งนี่แหละก็คือความเหมือนกันด้านการทำงานของสองคนนี้นั่นแหละ มาถึงคู่ที่ 3 โซราสกิฮินะกับนานาคามิริน แน่นอนว่าเรามีการพูดถึงฮินะจังไปแล้ว แล้วเธอคนนี้ก็จะมากับลักษณะการทำงานที่โคตรดุเดือดเลือดพล่านของคนบ้างาน ที่คล้ายกันของทั้งสองคนจะเป็นนิสัยการทำงานที่ไม่ว่าใครก็อย่าหาทำเด็ดขาด ซึ่งคนที่เหมือนกับฮินะจังก็ไม่ใช่ใครอื่น แต่เป็นนานาคามิรินสาวแว่นหูเอวที่มีลักษณะการทำงานที่ซาเวจพอๆกัน วิธีการทำงานของทั้งสองคนก็คือแปลงร่างของตัวเองให้กลายเป็นเครื่องมือในการทำลายล้างงานเอกสาร ราวกับว่าพวกมันคือศัตรูคู่อาฆาตกันมาตั้งแต่ชาติปางก่อนก็ไม่ปาน และพวกเธอจะไม่หยุดจนกว่างานมันจะหมดสิ้น ชนิดที่ว่าโต้รุ่งหลายวันติดก็ทำกันมาแล้ว และอย่างที่พูดไปว่าสไตล์การทำงานของพวกเธอนั้นมันเป็นประเภทที่อย่าได้หาทำอย่างเด็ดขาด เพราะมนุษย์น่ะมีแค่ชีวิตเดียว ถ้าขืนทำตามพวกเธอแล้วล่ะก็ลมหายใจนั้นได้ดับวูบไปจริงๆแน่ และขนาดเป็นฮินะจังเธอก็ยังลากเลือดเลยกว่าจะเสร็จ กลับกันนั้นลินจังกลับหนักกว่า เพราะว่าเจ้าตัวในปัจจุบันนั้นยังไม่ได้กลับบ้านเลย คู่ถัดมาชินทานิไคกับยากุชิซายะ คู่นี้เป็นนักเรียนจากสถาบันเดียวกันก็คือซานไฮจิง เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องของชมรมเดียวกันอีก และก็ยังหมกมุ่นกับงานเหมือนกันอีกด้วย อีกทั้งทั้งคู่ก็ยังมีเป้าหมายเดียวกันก็คือการสร้างยาอายุวัฒนะ และที่คล้ายกันอีกอย่างหนึ่งก็คือนิสัยชอบเอาคนไปเป็นเหยื่อการทดลองกัน สิ่งที่แตกต่างกันของนักวิทย์จิตหลุดทั้งสองก็คือ ใครจะเน้นไปถึงเป้าหมายให้เร็วที่สุดโดยละทิ้งสิ่งที่ผิดพลาดไปเบื้องหลัง เพราะนางมองว่ามันเป็นแค่การทดลองที่ผิดพลาด แต่ของซายะเธอมักจะเอาของผิดพลาดมาปรับปรุง และท้ายสุดมันจะทำให้เกิดผลลัพธ์ใหม่ๆ แม้ว่ามันจะไม่ตรงกับความต้องการแรกเริ่มก็ตามที อย่างไรก็ตามสิ่งที่แตกต่างกันอีกจุดก็คือซายะเป็นคนประเภทที่เสพติดการทดลองชนิดที่ว่า หากไม่มีตัวทดลองคนอื่นก็เอาตัวเองนี่แหละไปทดลอง ส่วนใครนั้นถ้าเธอคิดว่ามันยังไม่ดีพอเธอจะไม่เอาตัวไปเสี่ยงเด็ดขาด คู่ถัดมาฮิมุโระเซนะกับอาโอโมริมิเนะ ก็น่าแปลกนะที่ทั้งสองคนเนี่ยมีอะไรที่เหมือนกันมากกว่าที่คิด ทั้งการที่พวกเธอเป็นพยาบาลเหมือนกัน และก็มีวิธีการทำงานที่เหมือนเหมือนกันด้วย และก็ยังโหดเหมือนกันอีกต่างหาก ซึ่งเราอาจจะเรียกบัดดี้คู่นี้ว่าคู่หูหายนะทางการแพทย์ก็ได้ ลักษณะการทำงานที่เหมือนกันของทั้งคู่ก็คือทำงานทุกอย่างให้เรียบร้อยแบบไร้ทิฏฐิทำทุกอย่างตามกำหนดการเป๊ะๆและไม่ว่าอะไรจะมาขวางทาง มันก็ต้องถูกทำลาย ซึ่งก็น่าแปลกนะ มันก็มักจะมีคนไปวอนส้นเท้าของทั้งสองนางด้วย ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคนเหล่านั้นได้เอาความกล้าจากที่ไหน หรือเอาสมองส่วนใดคิดว่าถ้าไปห้าวกับหมอแล้วจะรอด อาจจะคิดว่ายังไงซะก็ไม่ตายแน่ๆ โดยอาจจะลืมไปว่าจะต้องโดนอะไรก่อนที่จะรักษา และสำหรับแม่พยาบาลสาวสองคนนี้นั้น หากมีอะไรมาขวางก็แค่ได้ขึ้นรถคนป่วยขึ้นอีกคนสองคนเท่านั้นเอง คู่ที่ 5 ฮายาเสะยูกะกับโอกิอาโออิ คู่นี้ก็เหมือนกันมากเช่นกันเพราะทั้งคู่เป็นเฮรัญญิกเหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกันมากเลยก็คือความเฮี้ยบที่พอๆกันทั้งคู่ ทั้งยูกะและอาโออิจังนั้นต่างขึ้นชื่อเรื่องการทำงานที่เข้มงวดมาก เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทที่ว่าคุณนั้นไม่สามารถหมกเม็ดได้ไม่ว่ากรณีใดๆ เว้นเสียแต่คุณจะไม่อยากจะมีชีวิตอยู่แล้ว อีกทั้งทั้งคู่นั้นจะมีความเหมือนกันอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเธอเป็นซึนเดเระเหมือนกัน แน่นอนว่าพวกเธอมีลักษณะนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น เป็นคนที่มีจิตใจโอบอ้อมอารี แต่พวกเธอนั้นกลับไม่ค่อยอยากให้ใครรู้ว่ามีพวกเธอคอยช่วยเหลืออยู่เบื้องหลังเท่านั้นแหละ คู่ที่ 6 ฮาเนคาวะ ฮาซุมิ กับคุวาคามิ คาโฮะ ทั้งคู่ก็เป็นคู่รองหัวหน้าเหมือนกัน มีความแน่นเปรี้ยเหมือนกัน ทำงานได้เรียบร้อยเหมือนกัน แถมเก่งการทำงานหลังบ้านเหมือนกัน นอกจากนั้นก็ยังทำหน้าที่แทนหัวหน้าได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย และไม่ว่าจะเป็นคุวาคามิคาโฮะหรือฮาเนคาวะฮาซุมิ พวกเธอจะมีฉายาที่เรียกขานกันในกลุ่มเซนเซว่ามาม่าฮาซุมิและมาม่าคาโฮะ เคสของฮาซุมินั้นเธอจะพิเศษหน่อยเพราะซึรุกิจังบริหารงานกับการสื่อสารไม่เก่ง เธอเลยต้องทำหน้าที่นี้แทนให้ ส่วนคาโฮะนั้นเธอค่อนข้างซวยหน่อย เพราะบอสของเธอมันอินดี้ทำงานได้แต่ไม่ทำ เป็นพวกเลิกงานแถมยังชอบหนีเที่ยวอีกต่างหาก จุดที่แตกต่างกันอีกเล็กน้อยของทั้งคู่นั้นอาจจะเป็นเรื่องการบริหารเวลาหลังเลิกงาน ซึ่งฮาซุมิชอบเอาเวลาไปกินของหวาน ส่วนคาโฮะนั้นเธอเป็นสายเปย์และเธอชอบไอดอลมากเป็นพิเศษ ทั้งๆที่เจ้าตัวเองก็เป็นไอดอลเช่นเดียวกัน คู่ถัดมาอิโอจิมารีกับวาคาบะฮินาตะ คู่สองสาวเนี้ยก็มีอะไรที่คล้ายกันมากกว่าการที่ทั้งคู่เป็น sister เหมือนกัน ทุกอย่างก็เช่น พวกเธอเป็นคนที่ไม่ค่อยปฏิเสธคำขอร้องจากคนอื่นเหมือนกัน ชอบโหมทำงานเหมือนกัน อีกทั้งยังเป็นพวกชอบทำงานจิตอาสากันอีกด้วย สิ่งที่แตกต่างกันนั้นก็น่าจะมีเรื่องไซส์ของทั้งคู่ที่แตกต่างกันมาก และความสามารถในการทำงานที่ฮินาตะเธอจะถนัดงานที่ใช้พละกำลังมากเป็นพิเศษ ส่วนน้องมารีนั้นเธอมีความสามารถในการทำงานที่มีความละเอียดอ่อนได้ดีกว่า คู่ที่ 9 โจมาเอะซาโอริกับคุโรมิเซริกะ มาถึงสองสาวนักหางาน ก็หางานจริงๆแหละ ทั้งคู่มีความแตกต่างกันเรื่องชั้นปีกับสถาบันที่เรียน ส่วนที่เหมือนกันของทั้งคู่มันจึงเป็นเรื่องที่ทั้งคู่ชอบหางานพาร์ทไทม์ทำไปเรื่อยๆเหมือนกัน และก็ไม่มีวี่แววว่าทั้งคู่จะเลิกหางานใหม่ทำง่ายๆ ด้านเซริกะถึงตอนนี้เธอจะเป็นพนักงานพาร์ทไทม์แต่ก็เป็นพนักงานพาร์ทไทม์ขาประจำของลุงชิบะ แต่หากมีงานไหนที่ให้เงินดีกว่าก็มักจะไปรับงานนั้นก่อน ทิ้งให้ลุงชิบะทานเพชรดีกรีไปคนเดียวเป็นหมาเลยไหมลุง ทางด้านซาโอรินั้นเธอก็เปลี่ยนงานเรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็รับจ็อบทุกอย่างที่มันมีคนจ้างนะ น่าเสียดายที่งานบางอย่างนั้นเจ้าตัวสามารถทำเป็นอาชีพหลักได้เลย แต่เพราะเจ้าตัวไม่มั่นใจว่ามันเป็นงานที่ตัวเองชอบหรือเปล่า ก็เลยไม่ได้ทำแบบเอาจริงเอาจัง โดยงานล่าสุดนั้นก็คือนางแบบ เรียกได้ว่าสองสาวนี้มีความเหมือนกันก็คือพวกเธอทำงานพาร์ทไทม์เก่ง หางานบ่อย และนอกจากนั้นยังเป็นพวกที่โดนบิดง่ายเหมือนกันอีกด้วย <laughs> คู่สุดท้ายอามาอุอาโกะกับชิโรมิอิโอริ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าลักษณะการทำงานที่แท้จริงของสองสาวสุดซวยของคณะกรรมการวินัยนั้นใกล้เคียงกันมาก โดยลักษณะการทำงานของทั้งคู่ก็คือเน้นอัดไม่เน้นเจรจา แล้วก็ดันต้องมาทำงานด้วยกันอีก ทางด้านการทำงานเอาจริงๆทั้งสองคนนี้ก็คือคนที่ตั้งใจทำงานนะ แล้วก็เป็นพวกที่ขี้รำคาญเหมือนกันด้วย พอเจอโจทย์เก่ามันเลยมีความแอนตี้และพร้อมไฟอยู่ในใจนั่นแหละ ซึ่งนิสัยเนี่ยมันสร้างปัญหาหนักอกหนักใจให้กับชินาเซะจังที่แต่ละครั้งจะต้องออกมาก้มกราบขอร้องให้พวกเธอนั้นใจเย็นๆกันหน่อย ซึ่งสองหน่อนี้ก็ไม่ใช่ว่ามีสไตล์การทำงานที่เหมือนกัน คือเอาอารมณ์เข้าว่าอย่างเดียวด้วย เพราะทั้งคู่นั้นยังมีความปากแซบและดวงซวยที่เหมือนกันอีก แต่ถ้าใครคิดว่าเหมือนกันแค่นี้แล้วก็เธอยังมีความเหมือนอีกอย่างหนึ่งก็คือพวกเธอทั้งสองเป็นซูเนเระเหมือนกัน โอเคสำหรับวันนี้การรวบรวมข้อมูลของเหล่าสาวๆที่มีอะไรเหมือนกันใน part แรก ลักษณะการทำงานที่เหมือนกันของสองสาว ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกัน เพื่อนๆคนไหนที่ถูกใจตัวคลิปนี้ฝากกดไลค์ให้กำลังใจด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ไว้ด้วยล่ะ เอาไว้เจอกันใหม่ในรอบหน้าไลฟ์หน้ากันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ